ครับดูนะครับบรรยากาศของการเดินนะครับในแต่ละวัน ครับก็เป้าหมายนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เป็นอย่างน้อยแต่ว่า ถ้าเป็นเป้าหมายเป็น กิโลเมตรเนี่ยนะครับก็จะวางไว้ที่ หนึ่งหมื่น นะครับกับอีก สามพัน สามร้อยเก้า นะครับหรือที่ประมาณ นะครับสิบกิโล นะครับซึ่งก็ ในแต่ละวันก็จะตั้งนะครับ target ต่ำสุดนะครับไว้ที่ ราว เจ็ดพันห้าร้อยเก้า นะครับหรือประมาณ หก กิโล กว่าๆนะครับ ที่ได้ตั้งไว้อย่างนี้นะครับเพราะว่าตัวของ นะครับน้ำหนักของตัวนะครับที่มาก นะครับการลดน้ำหนักนะครับก็คือ จะต้องขึ้นอยู่กับนะครับความสามารถ นะครับในการ balance นะครับในตัวของสุขภาพ ให้เกิด นะครับประสิทธิภาพสูงสุด นะครับมีคน บอกไว้นะครับว่า ตัวของ การ นะครับออกกำลังกาย นะครับการเผาผลาญพลังงานนะครับจะอยู่ นะครับในช่วงของ สามสิบห้าถึง สี่สิบ นาทีแรกนะครับเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรา นะครับ ใช้งานนะครับ ของร่างกายนะครับในการบริหารงานที่ ผิดนะครับมันก็จะทำให้ นะครับการออกกำลังกายเนี่ยก็ไม่ได้รับประโยชน์ นะครับเท่าที่ควร นะครับซึ่งจุดนี้เองนะครับก็ จะเป็นสิ่งที่นะครับพยายาม นะครับที่ต้องทำควบคู่กันไป นะครับยกตัวอย่างนะครับว่า ตัวของ การลดน้ำหนักเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะต้อง อดอาหารนะครับเพียงอย่างเดียว นะครับแต่ว่านะครับเราต้องทำ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ควบคู่กันไป นะครับเช่น การออกกำลังกายเนี่ยก็ส่วนหนึ่ง นะครับแล้วก็การที่ นะครับกินอาหารเนี่ย ก็อีกส่วนหนึ่ง นะครับมันต้องแยก นะครับกันให้ออกว่า สัดส่วนนะครับหรือปริมาณนะครับเป็นเช่นไร นะครับในการ นะครับเผาผลาญ พลังงานเนี่ยนะครับก็คือ เมื่อไหร่เราหยุดกิน นะครับการเผาผลาญพลังงานก็จะ เริ่มต้นขึ้นนะครับ ซึ่งการเผาผลาญพลังงานที่ดีที่สุดนะครับทางการ แพทย์นะครับก็บอกว่า สิบสอง ชั่วโมง นะครับหลังจาก อาหารมื้อสุดท้ายเข้าปากนะครับตรงนี้ก็ เว้นเพียงเฉพาะตัวของ น้ำนะครับเท่านั้นที่สามารถเข้าสู่ร่างกายได้ นะครับนั่นก็หมายความว่า ถ้าเราจะลดน้ำหนักตัวของเราลง นะครับ การที่เราออกกำลังกายอย่างเดียวเนี่ยครับมันก็ลดได้เพียงระดับหนึ่ง แต่ว่าการ เผาผลาญพลังงาน นะครับจากการ กินอาหารในแต่ละวันเนี่ยนะครับ เราก็ต้องวางแผนด้วยเช่นกันเช่น สมมุติว่า วันนี้เรา หยุดเอาอาหารเข้าปากที่ประมาณ สองทุ่มนะครับ เราก็นับต่อไปอีกแปดชั่วโมงเอ้ยไม่นับไปอีกสิบสองชั่วโมง นะครับนั่นก็หมายความว่าในสิบสองชั่วโมงเนี่ย นะครับถ้าเราไม่กินอะไรเลยนะครับยกเว้นน้ำเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เผาผลาญพลังงานได้ ประสิทธิภาพเนี่ยครับ สูงที่สุด นั่นคือส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนที่สองในเรื่องของ อาหาร นะครับในส่วนของอาหารนี้ก็ ไม่ต้องมีอะไรมากนะครับก็คือแหล่งพลังงานเราเนี่ยครับ มันมาจากสามทางนะครับทางแรกก็คือ คาร์โบไฮเดรต นะครับทางที่สอง นะครับก็คือไขมัน นะครับแล้วก็ทางที่สามก็คือ โปรตีนนะครับ ไอ้ส่วนของคาร์โบไฮเดรตนะครับคือตัวที่เราจะต้อง พิจารณานะครับลดมันลงเป็น ลำดับแรกนั่นก็คือหมายความว่า เรานะครับจะต้องกิน ข้าวนะครับ หรือกินอะไรก็ตามที่เป็นแป้งเนี่ยนะครับ ให้น้อยที่สุด นะครับส่วน หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าการกินเนื้อสัตว์ นะครับมันจะทำให้ ตัวเราเนี่ยนะครับ อ้วนขึ้นเนื่องจากมีพลังงาน นะครับสะสมเนี่ยค่อนข้างมากอันนี้เป็น ความคิดที่ไม่ค่อย จะถูกต้องสักเท่าไหร่ นะครับดังนั้นเราก็ต้อง พิจารณาทำยังไงก็ได้นะครับให้ลด ตัวของแป้งที่มันจะเป็นพลังงานสะสมเนี่ยออกจากตัวเราเนี่ยให้ได้มากที่สุด นั่นคือวิธีการที่ง่ายสุดก็คือ ไม่เอาเข้าปากเนี่ยครับจะเป็นสิ่งที่ ง่ายที่สุดแล้วนะครับในบรรดา ของการที่เราจะ จัดการนะครับในตัวของ น้ำหนักนะครับ ส่วนไอตัวของ เราเนี่ยครับถ้าเราจะสังเกตนะครับเห็น ว่าในการ นะครับกิน นะครับแป้งให้อิ่มนะครับเช่นเมื่อเช้าเรากินข้าวเยอะๆนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ย มีความรู้สึกอิ่มนะครับ แต่การอิ่มของเราเนี่ยนะครับในระหว่างมื้อเนี่ยเราจะเกิด อาการเปลี่ยนนะครับแป้งเป็นน้ำตาลเนี่ย ได้รวดเร็วนะครับการดึงพลังงานไปเป็น น้ำตาลเนี่ยมันก็จะทำให้เรานะครับ เข้าไปทำให้ ร่างกายของเราเนี่ยครับเกิดความหิว นะครับมากขึ้น จึงทำให้เราเนี่ยครับต้อง หาอะไรใส่ปากเพิ่ม นะครับถ้าเราเองเรา หันมา มีมุมมองที่ว่าเราจะกินพวกโปรตีน นะครับให้มากให้มันหนักท้องไปเลยเนี่ย อาหารระหว่างมื้อเนี่ยนะครับเราก็จะไม่เกิดอาการ หิวขึ้นมาในระหว่างมื้อนะครับทำให้เราเนี่ย นะครับไม่ต้องมานั่งหา อะไรใส่ปากที่มันมากขึ้น นะครับขั้นแรกก็คือต้อง จัดการบริหาร นะครับแหล่งพลังงานเนี่ยให้ดีก่อน นะครับส่วน อื่นนะครับที่มันเป็นตัวที่ สัมพันธ์กันนะครับเช่น แคลอรี่ในการกินอาหารไอ้ตรงนั้นเดี๋ยวเราค่อย นะครับว่ากันอีกที นะครับตรงนี้ก็คือขอให้ ลองนะครับทำตาม จุดนี้ก่อนนะครับเพื่อจะดูว่า น้ำหนักเนี่ยมันลงมาเท่าไหร่นะครับเหมือน ของผม นะครับในวัน แรกๆนะครับก่อนที่ จะมาหันออกกำลังกายแบบเป็นจริงเป็นจัง นะครับน้ำหนักผมเนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า กิโลถึง หนึ่งร้อยแปด กิโล นะครับมันก็สวิงขึ้นสวิงลงอยู่ใน เลทของกิโลประมาณสัก สองหรือสาม นะครับกิโลนั่นก็คือหมายความว่า น้ำหนักต่ำสุด นะครับที่ ตอนที่น้ำหนักคงเดิม นะครับอยู่ที่ อ่าหนึ่งร้อยกับอีกแปดกิโลเนี่ย ลบสามนะครับทำยังไงก็ คงเหลือเต็มที่ก็ไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่นะครับกิโล นะครับหรือว่าถ้าเราบอกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดหรือหนึ่งร้อยหกนะครับก็ลบสามก็คือไม่เกิน หนึ่งร้อยสามกิโลแต่ว่าหลังจากการหันมานะครับออกกำลังกายนะครับในวันแรก นะครับชั่งน้ำหนักที่โรงพยาบาล เขมราชนะครับผมก็ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อย กับอีกสี่กิโล นะครับนั่นก็คือหมายความว่าก่อน นะครับมาอาศัยอยู่ที่เขมราชเนี่ย น้ำหนักผมก็คือหนึ่งร้อยสี่มาจากกรุงเทพ นะครับ แต่นะครับพอมาอยู่ นะครับแล้วก็เริ่มนะครับที่จะ ออกกำลังกายนะครับมากขึ้น ด้วยวิธีการง่ายๆก็คือเดินนะครับ น้ำหนักตัวผมก็คือลดลงจาก หนึ่งร้อยสี่นะครับก็เหลือ หนึ่งร้อยสองจุดสอง นะครับเหลือ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้า แล้วก็เหลือ หนึ่งร้อยถ้วน นะครับแล้วก็มาณปัจจุบันนี้นะครับหลังจากการเดิน นะครับ สักประมาณ สี่สิบนาทีเนี่ย น้ำหนักตัวผมตอนนี้ก็คืออยู่ที่ นะครับประมาณ เก้าสิบ เก้าจุดห้า นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยครับตาชั่งเนี่ยผมก็ ไม่รู้จะเชื่อไหน เพราะมันก็มีตาชั่งอยู่ ที่สามารถชั่งได้แล้วก็คะเนเอา นะครับของโรงพยาบาลเนี่ย น้ำหนักผมก็คือเหลืออยู่ประมาณ เก้าสิ สิบเจ็ด นะครับส่วนตาชั่งดิจิตอลแถว หน้าตัวของ Big C นะครับน้ำหนักผม อยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดห้า นะครับแต่ก็ คงจะเอาตัวสูงไว้ก่อนนะครับก็คือ เก้าสิบเก้า จุดห้า นะครับเพื่อ มาทำการมา balance นะครับ น้ำหนักของตัวเองนะครับโดยแผน ของผมนะครับก็คือ ก่อนกลับกรุงเทพ นะครับคงจะเหลือเวลาอีกสักประมาณ เดือนกว่าๆเนี่ยนะครับผม จะเอาน้ำหนักผมนะครับให้ลงมาที่ นะประมาณ เก้าสิบห้า หรือต่ำกว่า เก้าสิบห้า ไงก็ต้องลองดูนะครับกันอีกทีหนึ่งว่า มันจะเป็นไปได้ มากน้อยขนาดไหน นะครับก็อย่างที่บอกทำ สองสามอย่างควบคู่กันไปนะครับไม่ต้องไปหักโหม ไม่ต้องไปงด ไม่ต้องไปลดข้าวหรือ อะไรยังไงแล้วแต่แต่ก็คือเราใช้ นะครับหลักการ นะครับของ การกิน หลักการ ของการออกกำลังกายนะครับ ใช้ผสมผสานกันไปแล้วก็ดูครับ เราไม่ต้องไปนั่งคาดหวังว่าเฮ้ย เราจะต้องน้ำหนักลดลง เหลือเท่านั้นเท่านี้แต่ นะครับให้เราแข่งกับตัวเอง นะครับเพราะทุกวันนี้ผมใช้ นะครับตัวของ มือถือนะครับที่ มันสามารถที่จะมีแอปพลิเคชันที่บอกว่า วันหนึ่งเราเดินนะครับได้วันละกี่ก้าว นะครับผมก็ใช้ตัวนี้เป็นเกณฑ์แล้วผมก็เดิน เดินเล่นเดินหัวเดินระหว่างวันนะครับแบบ เอาจริงบ้างไม่เอาจริงบ้างนะครับ ส่วนที่ไม่เอาจริงก็ถือว่าเดินเล่นก็ไม่ต้องไปนับมัน แต่ส่วนที่ เราเดินแล้วก็เอาจริง นะครับเราก็ตั้งไว้นะครับว่า เราจะเดินกันที่ เจ็ดพันห้าร้อยเก้า นะครับ ก็ตีว่าประมาณสักหกกิโล กว่าๆก็คือพูดง่ายๆนะครับ ตั้งหลักว่าเราจะเดินที่ห้ากิโล นะครับห้ากิโลคือ ห้าพัน เมตร นะครับเส้นทางที่ผมเดินนะครับก็คือ มันก็วนๆเวียนๆอยู่แค่นี้นะครับจากที่ผม ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้ก็คือ มาเดินข้างนะครับ ริมแม่น้ำโขง นะครับที่มีบรรยากาศก็คือ ดีหน่อยในช่วงเย็นนะครับคือไม่ร้อนมาก นะครับเราลองดูนะครับ บรรยากาศริมโขงนะครับที่ หลายคนเห็นนะครับว่า ฝั่งโน้นเนี่ยก็คือ ประเทศลาวนะครับ ก็ไม่มีบ้าน นะครับของคนที่ พักอาศัย นะครับอยู่ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ส่วนใหญ่จะเป็นสถานที่นะครับราชการ นะครับจะเป็นส่วนใหญ่ตรงที่ผมเดินเนี่ยก็จะเป็น สวนสาธารณะเล็กๆนะครับของตำบลเขมราช นะครับ ที่เป็นส่วนหนึ่งของอำเภอนะครับ เขมราฐที่อยู่ติดกับ แม่น้ำโขงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็คือบรรยากาศนะครับ โดยรอบก็จะเป็น นะครับอย่างที่เห็นณวันนี้ก็คือ อยากจะเล่าเรื่องนะครับ ของการเดินทางนะครับ ของการลดน้ำหนักนะครับ ไว้ เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ ไว้คลิปหน้าต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ